สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผักใกล้ตัวที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ บวบเหลี่ยมอะค่ะ
ครับ บวบเหลี่ยม
ใช่ค่ะ ที่อยู่ในแกงจืดในผัดไข่อะไรแบบนี้ แต่แบบว่าใครจะคิดคะว่าผักบ้านๆแบบนี้จะมีอะไรซ่อนอยู่
ครับผม จริงๆ มันน่าสนใจกว่าแค่ความอร่อยเยอะเลยนะครับ
วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมบางทีเขาถึงมองว่ามันเป็นเหมือนยาจากธรรมชาติใกล้ตัวเราเลย
ใช่ครับ มาดูกันว่าสรรพคุณที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง คือก่อนอื่นต้องแยกนิดนึงเนาะ บวบเหลี่ยมเนี่ย
ค่ะ
ชื่อวิทยาศาสตร์เขา Luffa acutangula ผิวมันจะเป็นสันๆเหลี่ยมๆ ชัดเจนเลย
อ๋อค่ะค่ะ ไม่เหมือนบวบหอมที่จะกลมๆเรียบๆกว่า
ถูกต้องครับ อันนั้นบวบหอมเนื้อจะนุ่มกว่าด้วย แต่บวบเหลี่ยมจะมีกรุบๆนิดนึง
แล้วที่น่าทึ่งคือคนสมัยก่อนเขาใช้ประโยชน์แทบทุกส่วนเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ผล
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ผลอ่อนที่เรากินกัน ทั้งใบ ดอก เมล็ด หรือแม้แต่ใยบวบที่แก่แล้วนะครับ ก็เอามาใช้ได้หมดเลย
โอ้งั้นเรามาเริ่มมันที่สรรพคุณเด่นๆเลยดีกว่าค่ะ เรื่องแรกที่เหมือนจะได้ยินบ่อยๆ คือช่วยล้างพิษ อันนี้ยังไงคะ
ครับ หลักๆเลยก็คือบวบเหลี่ยมเนี่ยน้ำเยอะมากครับ พอเราทานเข้าไปมันก็ช่วยขับปัสสาวะ
อ๋อ เหมือนช่วยให้ฉี่บ่อยขึ้น
ประมาณนั้นครับ พอขับปัสสาวะบ่อยร่างกายก็จะได้ขับของเสีย สารพิษตกค้างออกไปได้ดีขึ้น แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือมีข้อมูลจากวารสารวิทยาศาสตร์เกษตรนะครับ
ค่ะ
เขาทดลองในหนู พบว่าบวบไม่ได้แค่ช่วยขับปัสสาวะอย่างเดียว แต่ยังมีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบด้วยครับ
อ้าวจริงเหรอคะ ลดอักเสบได้ด้วย
ครับ ซึ่งสองอย่างนี้มันอาจจะทำงานคู่กัน ก็เลยช่วยให้ร่างกายกำจัดของเสียได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีก
เข้าใจเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่ขับน้ำออกไปเฉยๆ มีเรื่องลดอักเสบมาเสริมด้วย และอีกประเด็นล่ะคะที่ว่าช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ อันนี้มีงานวิจัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีงานวิจัยจากอินเดียเลยครับ เขาศึกษาในหนูทดลองที่เป็นเบาหวาน แล้วก็พบว่าสารสกัดจากบวบเหลี่ยมเนี่ยสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริง
โอ้อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ มันก็ชี้ให้เห็นว่าบวบเหลี่ยมอาจจะมีสารบางอย่างที่ออกฤทธิ์ต่อกระบวนการจัดการน้ำตาลในร่างกาย ซึ่งก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีภาวะเบาหวานหรือว่าเริ่มมีความเสี่ยง
หมายถึงภาวะดื้ออินซูลินอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ภาวะดื้ออินซูลินที่ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้น้อยลง ก็อาจจะได้รับประโยชน์ตรงนี้ด้วย
อืม อืม ค่ะ นอกจากเรื่องน้ำตาลเรื่องล้างพิษแล้วเหมือนจะมีเรื่องผิวพรรณด้วยใช่ไหมคะ วิตามินซีสารต้านอนุมูลอิสระอะไรพวกนี้
ถูกต้องครับ บวบเหลี่ยมมีวิตามินซี และก็สารต้านอนุมูลอิสระอื่น ๆ ด้วย ซึ่งสารพวกนี้ก็จะช่วยปกป้องเซลล์เราไม่ให้ถูกทำลาย ช่วยชะลอวัยได้ทั้งอ้อม แล้วก็ดีต่อผิวพรรณโดยตรงเลยครับ
แล้วถ้าอยากได้ประโยชน์เรื่องผิวควรทานแบบไหนดีคะ ต้ม ผัด
แน่นอนครับ อันนี้เป็นจุดเด่นเลย บวบเหลี่ยมใยอาหารสูงมากจริง ๆ ซึ่งใยอาหารเนี่ยมันจะไปช่วยเพิ่มกากในลำไส้ แล้วก็กระตุ้นให้ลำไส้ทำงานบีบตัวดีขึ้น
อ๋อ เหมาะกับคนที่มีปัญหาท้องผูกมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ ใครท้องผูกบ่อยๆ ลองทานบวบเหลี่ยมดู อาจจะช่วยได้เยอะครับ
ทีนี้มีเคล็ดลับไหมคะว่าจะทานยังไงให้ได้ประโยชน์เต็มที่ที่สุด
ก็อย่างที่บอกครับ คือปรุงอย่าให้สุกเกินไป ใช้ความร้อนไม่สูงมาก ไม่นานเกินไป พวกต้ม นึ่ง หรือผัดเร็วๆเนี่ยจะดี
เพื่อรักษาวิตามินซีนะคะ
ใช่ครับ วิตามินซีมันสลายง่าย แล้วก็ทานคู่กับโปรตีนดีๆ ก็จะยิ่งดีครับ เช่น ไข่ เต้าหู้ เนื้อปลา เนื้อไก่ไม่ติดมัน ก็จะได้สารอาหารครบถ้วนขึ้น
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เลือกแบบปลอดสารหรือปลูกเองได้ยิ่งดีเลย
เยี่ยมเลยครับ ถ้าเลือกแบบออร์แกนิกได้ หรือปลูกเองได้ก็สบายใจเรื่องสารเคมีตกค้างไปได้เลย
ค่ะ กลับมาที่เรื่องภูมิปัญญาโบราณที่เราเกริ่นไว้ตอนแรก นอกจากผลแล้ว ส่วนอื่น ๆ ที่ว่าใช้ได้มีอะไรบ้างนะคะ อยากฟังอีกทีค่ะ
ได้ครับ อย่างใบอ่อนสดๆเนี่ย คนสมัยก่อนเขาเอามาตำๆแล้วก็พอกแก้ผื่นคัน หรือเวลาโดนแมลงกัดต่อย
อ๋อ ใช้พอกผิวหนังได้
ใช่ครับ ส่วนดอกก็เอามาต้มกับน้ำ ดื่มเป็นชา ช่วยแก้ไอ ขับเสมหะได้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ที่เด็ดสุดน่าจะเป็นใยบวบ จากผลแก่ๆ พอมันแห้งเขาเอาเปลือกเอาเมล็ดออกหมด มันจะเหลือแต่เส้นใยเหนียวๆข้างใน
อ๋อ ที่เอาไว้ขัดตัวกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นแหละครับใยบวบ ขัดผิวจากธรรมชาติเลย
โห ครบวงจรจริง ๆ ค่ะ ใช้ได้ทุกส่วนเลยจริง ๆ แต่ก็น่าจะมีข้อควรระวังอยู่บ้างไหมคะสำหรับบางคน
มีนิดหน่อยครับ คือตามตำราแผนไทยเนี่ย บวบถือว่าเป็นยาเย็น หรือมีฤทธิ์เย็น
ค่ะ
คนที่ธาตุเย็นอยู่แล้ว หรือว่าท้องอืดง่าย ท้องเสียง่าย ก็อาจจะต้องทานแต่พอดีพอดีไม่เยอะเกินไป
อืม อืม เข้าใจค่ะ
แล้วก็สำหรับเด็กเล็ก ๆ หรือผู้สูงอายุที่อาจจะเคี้ยวไม่ค่อยสะดวก ก็ควรจะปรุงให้นิ่มๆหน่อยจะได้ทานง่ายขึ้นครับ
ค่ะ สรุปแล้วก็คือบวบเหลี่ยมผักบ้านๆที่เราอาจจะมองข้ามไปเนี่ย จริง ๆ มีประโยชน์ซ่อนอยู่เยอะมากเลยนะคะ
ครับผม
ทั้งช่วยล้างพิษ ขับปัสสาวะ ลดอักเสบ มีส่วนช่วยเรื่องลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย มีสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินซีดีต่อผิว แล้วก็ใยอาหารสูง ช่วยขับถ่ายอีก
ครบเครื่องเลยครับ แถมหาง่าย ราคาไม่แพงด้วย
จริงค่ะ เป็นของดีใกล้ตัวจริง ๆ นะคะ
ครับ แล้วมันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้นะครับว่า ในเมื่อผักธรรมดาธรรมดาอย่างบวบเหลี่ยมเนี่ย ยังมีอะไรให้ค้นพบทั้งจากภูมิปัญญาเก่าก่อน หรือจากวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ได้ขนาดนี้
ค่ะ
มันจะเป็นไปได้ไหมว่ายังมีพืชผักสวนครัวบ้านๆอีกตั้งหลายชนิด ที่อาจจะมีคุณสมบัติทางยา หรือประโยชน์อื่น ๆ ที่เราอาจจะยังไม่รู้ หรือว่าหลงลืมกันไปแล้วก็ได้นะครับ รอแค่วันที่จะมีคนกลับมาสนใจ มาศึกษาค้นพบคุณค่าของมันอีกครั้ง